สวัสดีครับมาพบกับหนองจานวิจารณ์บอลนะครับ อี พี นี้จะมาพูดกันเรื่องของ เอ เอฟ ซี Champions League นะครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับระหว่าง Bangkok United นะครับกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับแม่ถ้าเสียงขาดขาดหายๆก็ขออภัยนะครับในเกมครึ่งแรกครับมารินอสรูปแบบการเล่นนั้นยังดูขาดขาดเกินๆนะครับนั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาห่างหายจากเกม pre-season นะครับและการเปลี่ยนโค้ชและการเปลี่ยนโค้ชใหม่นะครับแม้ว่าจะนำถึงสองลูกนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับแม้ว่าจะนำไปสองลูกนะครับในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกนะครับส่วนแบงคอกนั้นเปิดเกมนะครับเปิดเกมมาเนี่ยโอ้โหบุกใส่ทันทีเลยนะครับแบงคอกเสียประตูในจังหวะเตะมุมนะครับเป็นเอลแบร์ที่ทำประตูให้กับมารินอสออกนำนะครับและการเข้าทำแบบเหนือชั้นจากวัตนาเบะนะครับยิงให้มารินอสทิ้งห่างไปหลังจากนั้นแบงคอกเหมือนจะมีแรงฮึดขึ้นมานะครับหลังจากที่เสียประตูก็เพื่อหวังที่จะเอาประตูคืนนะครับสิบนาทีสุดท้ายครับ นิติพงษ์เสลานนท์ครับก็มายิงตีตื้นให้กับแบงคอกนะครับตามมาเป็น หนึ่งประตูต่อสองนะครับจากจังหวะจับบอลนะครับแล้วยิงอัดเข้าไปนะครับ ครึ่งหลังกลับมานะครับแบงคอกโหมบุกหนักเลยทันทีนะครับจะเห็นได้ว่าหลังจากที่แบงคอกบุกหนักครับแรงของผู้เล่นมารินอสเนี่ยก็หดหายไปเลยนะครับระหว่างที่มารินอสก็โต้เหมือนกันนะครับจังหวะก็มีบางจังหวะที่โต้ออกมาเหมือนกันจากจังหวะที่มิยาอิจินะครับยิงสามจังหวะนะครับแต่ก็ไม่เป็นประตูแต่อย่างใดนะครับโอกาสยังเกือบได้ลูกที่สามนะครับเหมือนกับว่าซึ่งอยู่ในโอกาสจะได้ลูกที่สามอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งในเมื่อมารินอสจบสกอร์ไม่ได้นะครับจังหวะโมเมนตัมเนี่ยมันก็มาทางของแบงคอกทันทีนะครับช่วงทดเจ็บครับนาทีที่เก้าสิบบวกสองนะครับเป็นนิติพงษ์เสนานนท์ครับเปิดให้มามุดครับโขกตีเสมอนะครับเป็นสองประตูต่อสองนะครับมีจังหวะการกระทบกระทั่งกันในช่วงท้ายเกมนะครับเคนมัตสึมระนะครับโดนใบแดงนะครับจากจังหวะเสียบสกัดนะครับเข้าไปที่ข้อเท้าของวันเดอร์ลุยนะครับผู้ตัดสินไม่รอช้านะครับก็แจกใบแดงนะครับให้กับเคนมัตสึมระนะครับจบเกมก็เสมอกันสองประตูต่อสองประตูต่อสองนะครับแบงคอกมีโชคนะครับที่ไม่แพ้ในเกมนี้นะครับสังเกตได้จากจังหวะที่เสียประตูนะครับผู้เล่นแบงคอกนั้นไม่ตามบอลกับจังหวะ ของบอลนะครับชอบเมอเมอนะครับ ไอแผงหลังของแบงคอกในช่วงของการเสียประตูนะครับในจังหวะของการทำเกมของมารินอสเขาก็จบไม่คมเองนะครับมารินอสก็จบไม่คมแต่ต้องชมแบงคอกนะครับที่พยายามในครึ่งหลังนะครับที่ใช้พละกำลังทั้งหมดนะครับจนบุกนะครับโหมบุกหนักจนมารินอสเนี่ยแทบตั้งตัวไม่ทันเลยนะครับในจังบางจังหวะนะครับแล้วก็ได้มาซึ่งประตูตีเสมอนะครับท้ายครึ่งหลังเนี่ยมีมารินอสนะครับมีเกมที่ช้าลงนะครับโดยเฉพาะมีเกมที่ช้าลงนะครับแล้วนิติพงษ์เนี่ยโอ้โหจะสร้างปัญหากับ ให้กับผู้เล่นมารินอสไม่ใช่น้อยเลยนะครับ นิติพงษ์เสลานนท์นะครับจังหวะชากลากเลื้อยนะครับขึ้นไปนะครับก็เป็น สองสอง ที่น่าสนใจนะครับกับกฎใหม่โดยที่ไม่มี away goal นะครับก็ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครั้งนี้ก็ไม่มีกฎ away goal นะครับก็จะเป็นนับผลสกอร์ก็เป็นผลสกอร์รวมนะครับของการแข่งขันทั้งสองนัดนะครับแบงคอกต้องกลับมาให้ได้นะครับถ้าไปเล่นที่ญี่ปุ่นนะครับมารินอสเนี่ยเขาได้เปรียบในสภาพที่เป็นเจ้าบ้านนะครับ แต่เขาก็ยังไม่มีเกมนะครับอยู่ในช่วงของ pre-season นะครับเกมเจลีกของเขาก็ยังไม่เริ่มนะครับและก็เชื่อกันว่าโค้ชแบนนะครับโค้ชแบนนะครับก็จะปรับเกมนะครับในช่วงเลกที่สองให้ได้นะครับในนัดที่สองนะครับโค้ชแบนก็จะเห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับเกมในนัดหน้าครับเคนมัตสึมุระนะครับไม่ได้ลงสนามนะครับซึ่งจังหวะใบแดงในจังหวะนั้นนะครับก็ลุ้นอยู่นะครับว่าก็ลุ้นนะครับว่าจะให้ใครมายืนแทนเขานะครับในตำแหน่งแบ็คขวานะครับก็ลุ้นกันนะครับซึ่งวันนี้แบงคอกสู้ได้ดีนะครับสำหรับเล่นได้มันจริงๆนะครับแบงแบงคอกนะครับ แม้จะเสียสองประตูแต่ก็ยังกลับมาได้นะครับ โค้ชแบนน่าจะเห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็นำกลับมาแก้เกมนะครับซึ่งเราต้องให้กำลังใจสโมสรไทยของเรานะครับซึ่งเป็นสโมสรเดียวนะครับที่ยังเหลืออยู่นะครับ ทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ จะบุกไปเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับในวันพุธหน้านะครับติดตามชมและให้กำลังใจกันได้นะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ